สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ z.com นะคะ เดี๋ยววันนี้จะสอนการรับเงินจาก z.com เข้า True Money Wallet ให้ดูว่าเขารับกันยังไง ใครยังไม่มี z.com นะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป อันนี้คือหน้าตาของ z.com จะเป็นแบบนี้ แลกของรางวัลไปแล้ว แล้วก็ของรางวัลเข้าแล้วก็จะมา รับให้ดูว่าเขารับยังไงแล้วมันได้จริงไหม ของรางวัลของเขาจะจ่ายทุกวันศุกร์นะคะ เขาจ่ายอาทิตย์ละครั้ง จะจ่ายทุกวันศุกร์ ถ้าใครที่แลกไปแล้ว แล้วก็ของรางวัล คะแนนเขาตีกลับมา นั่นหมายความว่าของรางวัลมันหมด เราก็รออีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์แล้วก็แลกใหม่ก็ได้นะคะ หรือจะแลกทุกอาทิตย์ก็ได้ ส่วน แบบสอบถามก็เหมือนเดิมค่ะ มันก็แบบสอบถามปกติทั่วไปอยู่แล้ว แต่ว่า มันก็จะมีคะแนนที่ได้ง่ายได้ยาก ส่วน การรับเงินจาก z.com อันนี้มีเสียค่าธรรมเนียมนะ เสียค่าธรรมเนียม 25% ก็แพงอยู่ แต่ว่า เป็นเงินฟรีก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็แพงอยู่นะคะ ก็เอาที่เราสะดวกละกัน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนการรับเงินนะคะว่าเขารับกันยังไง ในการรับเงิน เลื่อนลงมาด้านล่าง อันนี้คือประวัติค่ะ ประวัติที่แลกของรางวัล ส่วนตรงนี้จะเป็นรหัสรางวัล ขั้นตอนแรกก็คือให้เรากดคัดลอก นี่นะ กดคัดลอกเสร็จแล้วเข้าไปที่ True Money Wallet เพื่อที่จะ รับเงินฟรี พอเราเข้ามาใน Wallet เสร็จให้เรามาตรงนี้ที่เขียนว่าเติมเงิน เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง นี่ที่เขาเขียนว่าเติมด้วยวิธีอื่น เลื่อนหาตรงนี้นะคะ บัตรกดเงิน บัตรกดเงินสด True Money เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอารหัสที่เรากดคัดลอกไว้เมื่อกี้ค่ะมาวาง กดที่ถัดไป กดที่ยืนยัน นี่ค่ะ เติมเงินสำเร็จ เติมเงิน 150 บาท เสียค่าธรรมเนียมในการเติม 25% 112 บาท 37 บาท 50 เท่ากับว่าเราจะได้เงิน อยู่ที่ 112 บาท 50 สตางค์ อันนี้วิธีการรับเงินจะเป็นแบบนี้ การรับเงินจาก z.com ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ แอบเสียดายนะ ค่าธรรมเนียม แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเงินฟรี มัน มันมีหลายตัวที่มันไม่เสียค่าธรรมเนียม หลายตัว มันมีตัวนี้ตัวเดียวอะที่เสียค่าธรรมเนียม ใครซีเรียสไม่ต้องสมัครนะคะ ส่วนใครไม่ซีเรียสก็สามารถกดได้ ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ การหาเงินออนไลน์มีหลายอย่างให้เราทำเราเลือกแบบเราชอบแบบไหนเราเลือกแบบนั้น ส่วนตัวทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอันเลย แต่ว่ามันจะได้สุดแค่ไหน อันนี้ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการสอนการรับเงินฟรีจาก z.com ส่วนการแลกเดี๋ยวขอสะสมยอดให้ได้อีกสักพักหนึ่งก่อนให้ได้สัก 90 บาทก่อนหรือ 150 บาทก่อน เดี๋ยวจะมาสอนแลกให้ดูว่าเขาแลกกันยังไงนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ